สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเผือกนึ่งทรงเครื่องพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด ทำแบบง่ายๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของเห็ดหอมหั่นชิ้น กุ้งแห้ง ถั่วลิสงต้มสุก น้ำมันพืช กระเทียมบุบ น้ำตาลทราย เกลือป่น และพริกไทยป่นค่ะ โดยจะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป พอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมบุบลงไปค่ะ เจียวให้เหลืองหอมเลย ได้แล้วใส่กุ้งแห้งลงไป กุ้งแห้งจะล้างและสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ผัดผัดให้กุ้งร้อนเลย ได้แล้วจะใส่เห็ดหอมหั่นชิ้นลงไปค่ะ เห็ดหอมกวางจะล้างและแช่น้ำให้นิ่มก่อนใช้นะคะ ผัดผัดให้หอมเลย ได้แล้วจะใส่ถั่วลิสงต้มสุกลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น และพริกไทยป่นค่ะ ผัดผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ปิดไฟและพักไว้ให้เย็นเลย ในส่วนของเผือกจะใช้ที่ขูดขูดเผือกให้เป็นเส้นๆไว้ เผือกนี้ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของเนื้อเผือกขูด น้ำสะอาด แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเจ้า และแป้งข้าวเหนียวค่ะ โดยเอาแป้งมันสำปะหลังเทใส่อ่างผสม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว และน้ำสะอาดใส่นิดหน่อยก่อนนะคะ ผสมให้เข้ากันให้แป้งละลายเลย และจะใส่น้ำสะอาดที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันดีเลย ได้แล้วเอาเผือกที่ขูดไว้มาใส่เลยค่ะ และขยำให้เผือกโดนแป้งติดทั่วๆเลย ได้แล้วเอาเครื่องที่ผัดพักไว้มาใส่เลยค่ะ ผสมให้เข้ากัน ให้เครื่องกระจายทั่วๆ ก็ใช้ได้เลยค่ะ และจะทาน้ำมันพืชบางๆที่ถาดสักหน่อย เอาเผือกมาใส่เลย เกลี่ยเกลี่ยแต่งๆอีกหน่อย และเอาใส่ลังถึงไว้ ยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด กวางจะใช้เป็นไฟแรง นึ่งที่ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ และจะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ โดยใช้น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู เกลือป่น ซีอิ๊วดำหวาน และพริกสดซอยค่ะ โดยเทน้ำตาลทรายลงหม้อต้ม ตามด้วยน้ำส้มสายชู ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายแล้วกวางจะปล่อยไว้ให้เดือดๆอีกสามนาทีค่ะ ครบเวลาใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยซีอิ๊วดำหวาน คนๆให้เข้ากัน และปล่อยไว้ให้เดือดอีกสามนาทีค่ะ ครบเวลาปิดไฟและใส่พริกสดซอยลงไปค่ะ คนๆอีกหน่อยแล้วปล่อยไว้ให้เย็นเลย เผือกที่พักไว้เย็นสนิทแล้วตัดแบ่งเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ ขนาดชิ้นตามที่ต้องการได้เลยนะคะ ได้เผือกนุ่มๆเครื่องแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ โรยต้นหอมซอยอีกหน่อย ราดน้ำจิ้มได้แบบฉ่ำๆเลย อืม น่ากิน ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย